ละครสั้น เอฟ ซี เรื่องต้นอ้อภาคสามตอนที่หนึ่งมาแล้วจ้า เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ หลังจากที่ต้นอ้อได้หย่าขาดจากริว ตอนนี้ก็เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนแล้ว เธอตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนั้น แล้วมาซื้อบ้านหลังใหม่ ที่สะดวกกว่าเดิม การเดินทางง่าย เพราะตอนนี้เธอท้องต้องไปฝากครรภ์ เธอเลิกกับริวมา ริวก็ได้ให้เงินก้อนโตกับเธอ ทำให้ชีวิตของเธอไม่ต้องลำบาก สู้ๆนะต้นอ้อ ชีวิตคนเราต้องเดินต่อไป และนี่คือบ้านของฉัน กับลูกในท้อง สวัสดีค่ะคุณเบล ขอโทษนะคะ ที่ทำให้รอนาน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณต้นอ้อ ไปค่ะ ไปดูบ้านกัน คุณจะย้ายมาเมื่อไหร่คะ วันนี้เลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องเตรียมอะไรเข้ามาเลยนะคะคุณต้นอ้อ มาแต่ตัวและก็หัวใจดวงน้อยๆนะคะ เบลทำความสะอาดไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูสิคะ ชอบไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะคุณเบล ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เป็นธุระจัดการให้
ไม่เป็นไรค่ะคุณต้นอ้อ เชิญดูบ้านให้เต็มที่เลยนะคะ เชิญค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นขอเดินดูหน่อยนะคะ มีหนึ่งห้องนอน ห้องรับแขก ห้องกินข้าว อืม หลังนี้ก็คงจะดีที่สุดแล้ว หวังว่าจะไม่มีปัญหาในอนาคตนะ ลูกจ๋า นี่คือบ้านของเรานะจ๊ะ ทางฝั่งของริว ตั้งแต่เลิกกับต้นอ้อไป เขาก็ไม่มีความสุขอีกเลย เขาคิดถึงแต่ต้นอ้อ ไม่รู้ว่าตอนนี้เธออยู่ไหน
ว่ายังไงเหรอฟาง มีอะไรหรือเปล่า ได้สิ อืม ถ้าอย่างนั้น เจอกันที่คาเฟ่นะ คุณสมชายครับ เดี๋ยวผมจะออกไปธุระข้างนอกหน่อยนะครับ
นี่ก็หนึ่งเดือนแล้วสินะ เธอไม่ติดต่อกลับมาหาฉันบ้างเลยเหรอ ต้นอ้อ เธอเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ทำไม แล้วตอนนี้ เธอทำอะไรอยู่ที่ไหน ฉันอยากรู้จัง เธอจะรู้ไหม ฉันคิดถึงเธอมากเลยนะ ต้นอ้อ โทรไปถามแล้ว เป็นไงบ้างจ๊ะ มาแล้วใช่ไหม ดูดูไปเขาก็รักเธอเหมือนกันนั่นเนี่ย โทรปุ๊บมาปั๊บ จริงสิ เมื่อไหร่ เธอกับเขาจะแต่งงานกันสักที นี่มันก็เดือนหนึ่งแล้วนะ เฮ้ย คงจะไม่มีหวังหรอกนะเรื่องแต่งงานอะไรนะ เอาแค่ว่า ให้เขากับฉัน อยู่บ้านเดียวกันก่อนเถอะ ตอนนี้เหมือนอะไรก็ไม่รู้ ไปไปมามาน่ารำคาญชะมัด หรือว่า เขาจะยังไม่ลืมเมียเก่าของเขานะ หึเธอว่ายังไง หืม ตายยากจริงๆเลยนั่นเนี่ย พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลย เฮ้ยจะว่าไป ก็ล้อหล่อเนาะ น้อยๆหน่อย นี่มันสามีเพื่อนนี่ยะ ออกนอกหน้าเกินไปแล้ว ว่าไงคะลิว มาแล้วเหรอคะ อืม เดี๋ยวเราขึ้นไปคุยกันข้างบนนะคะ ตรงนี้ไม่ค่อยสะดวกนะคะ
คุณนัดผมมา มีธุระอะไรเหรอ ฟาง
วันนี้ฉันจะขอคุยให้มันรู้เรื่องไปเลยนะคะ สรุปว่าคุณจะเอายังไงกับฉัน จะแต่งงานกับฉันหรือเปล่า เรื่องนั้นคุณไปคิดเอามาเองก็แล้วกัน แต่ยังไง คุณกับฉันต้องอยู่บ้านเดียวกัน ไม่อย่างนั้นแล้วก็ ฉันจะเอาลูกกลับ คุณจะไม่ได้เห็นหน้าลูกอีก เข้าใจไหมคะ วันนี้ฉันไปดูบ้านมาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้น คุณต้องไปกับฉัน และย้ายข้าวของไปอยู่กับฉันนะคะ
หมายความว่ายังไงนะฟาง ย้ายของไปอยู่กับคุณ
ก็หมายความว่าฉันไปดูบ้านมา และเราสองคนก็จะต้องอยู่ด้วยกัน ในฐานะ พ่อแม่ และก็สามีภรรยา นี่ไงคะ บ้านของเรา และก็ลูก ชอบไหมคะลิว ฉันเซ็นสัญญาไปเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็รอคุณโอนเงินมาเท่านั้นล่ะค่ะ
อย่างนั้นหรอกเหรอ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวผมโอนเงินให้คุณทันทีก็แล้วกัน แต่ว่าผมจะมาอยู่กับคุณหรือเปล่า นั่นมันอีกเรื่องหนึ่ง
ถ้าคุณไม่มาอยู่ ลูกคุณก็ไม่มีสิทธิ์ เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ฉันต้องเห็นคุณในบ้านหลังนี้นะคะ ริว
นี่คุณจะบังคับผมมากไปแล้วนะ ฟาง
แต่ฉันและคุณนะคะ เราเคยรักกัน รักกันมากๆด้วย เพราะฉะนั้น เราจะต้องรักกันตลอดไป เข้าใจไหมคะริว
เฮ้ย ผมเข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้น ผมขอตัวไปทำงานก่อนก็แล้วกัน คุณอยากจะทำอะไร ก็ตามสบายเลยแล้วกันนะ ฟาง
ให้มันได้อย่างนี้สิ ต่อไป ก็จะต้องแต่งงาน และจดทะเบียนสมรสให้ถูกต้องตามกฎหมาย จะได้ไม่มีผู้หญิงหน้าไหนมาแย่งคุณไป โชคดีนะเนี่ย ที่ฉันมีตาหนู ไม่อย่างนั้นแล้วก็ คุณก็คงไม่มองฉัน เสียใจด้วยนะคะลิว ชีวิตนี้ของคุณ ต้องเป็นของฉันคนเดียว ต้นอ้อ เธอได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้แล้ว เธอดูแลตัวเองดีมาก เพื่อลูกในท้องของเธอ ที่กำลังจะเกิดมา จะได้สุขภาพแข็งแรง เธอไม่อยู่เฉย ถึงแม้ว่าจะมีเงินจากริว แต่เธอ ก็ยังคิดที่จะทำงานอยู่ ต้นอ้อ เอาเงินที่ได้มา ไปเปิดร้าน ขายของเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้ว เราก็จะไปดูร้าน เสร็จแล้วตอนบ่าย มีนัดกับคุณหมอ หืม ชีวิตของเราตอนนี้ ก็ไม่น่ามีอะไรที่จะต้องเครียด เฮ้ย ลูกจ๋า ตอนนี้พ่อของลูก ทำอะไรอยู่นะ ถึงจะเลิกกันไปแล้ว แต่ต้นอ้อ ก็ยังคิดถึงริว อยู่มากๆ และนี่ก็คือร้านของเธอ ร้านขายของแมว ซึ่งเธออยากเปิดมานานแล้ว ขอบคุณนะคะริว ถึงเราจะเลิกกัน คุณก็ไม่เคยทำให้ฉันลำบาก ขอบคุณจริงๆค่ะ โห น่ารักที่สุด ถึงตั้งแต่เกิดมา ต้นอ้อจะยังไม่เคยมีสัตว์เลี้ยงเลยสักตัว แต่เธอก็เป็นคนรักสัตว์มาก เธอเปิดร้านขายของแมว ด้วยความชอบและความรักล้วนๆ เฮ้ย จะมีใครมาซื้อบ้างไหมนะ แต่ก็ช่างเถอะ เราชอบนี่นา ร้านนี้ จะเป็นร้านของเราแม่ลูกนะจ๊ะ โอเคค่ะ จบกันแล้วนะคะสำหรับต้นอ้อตอนที่หนึ่งนะคะ ถ้าใครชอบเรื่องนี้พี่ปอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปอด้วยนะคะ แล้วเจอกับต้นอ้อตอนที่สองในวันไหนไม่รู้ ติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย